อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับสำหรับวันนี้ก็มีคำถามถามเข้ามาเยอะมากนะครับ พี่ครับ VIP ไม่มี VIP หมดเนี่ยมันจะได้ของได้เงินน้อยลงไหมเวลาเราไปฟาร์มนะครับผมในคลิปนี้มีคำตอบครับผมสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับ ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม เติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมเกมนะครับต้องเติมเกมถูกเท่านั้นนะครับมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มี refund นะครับไม่ว่าจะเป็น iTunes Gift Card นะครับเอ่อ ROM อาร์ โอ วี นะครับหรือ บี ดี เอ็ม นะครับหรือว่าจะเป็น พับ จี Mobile ก็แล้วแต่นะครับผมสามารถเติมได้หลากหลายเกมเลยนะครับยังไงก็กดเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านใต้แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปเข้า เรื่องในวันนี้นะครับขอตอบสำหรับคำถามนี้ที่มีเข้ามาเยอะมากเหลือเกินแล้วก็ ยังไม่เข้าใจอีกเยอะนะครับสำหรับว่า monster ไร้ธาตุ ถามว่าทำไมจะต้องใช้ลูกไฟยิงนะครับเวลาเราเป็น Ranger จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้กำหนดว่าเราเป็น Ranger เราถึงจะใช้ลูกไฟยิงแล้วมันจะแรงนะครับแต่ว่า Ranger เนี่ยมันมีพรกิลให้อัพแล้วก็มันมี rune ให้อัพนะครับอ่ะ เรามาเริ่มกันก่อนเลยว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้รูเอ่อให้ใช้รูเอ่อลูกไฟนะครับหรือธาตุไฟในการยิงมอนไร้ธาตุอันดับแรกเราเข้าไปดูที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมที่ rune นะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับจริงๆมันจะมีธาตุ Holy ด้วยนะแต่เราไม่ได้ไปพูดเรื่อง ธาตุ Holy นะครับเราจะมาดูเรื่องธาตุไฟนะครับกดเข้าไปที่ไฟ damage เห็นไหมครับ มันก็จะมีจุดสีเหลืองบอกเห็นไหมทางขวาบน นี่ครับจุดนี้นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับพอตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จใช่ไหมครับผมนี่มีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหกแล้วนะครับนี่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเจ็ดแล้ว และก็นี่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ Ranger เนี่ยมันบวกเพียวๆฟรีๆเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมดังนั้นผมเลยแนะนำว่าให้ใช้ เจ้าตัวลูกไฟในการยิงมอนไร้ธาตุนะครับต่อมาเรามาดูตรงนี้อีกว่าทำไมพี่ถึงใช้ลูกไฟยิงล่ะนี่ไงครับเทพธิดาอวยพร เข้าไปครับผมนี่ ตามนี้เลยนะครับ element นะครับด้านขวาสุดนะครับคือธาตุผมอัพธาตุไฟไปแล้วสามสิบนะครับบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเปลืองหรือเปล่าพี่ใช่มันเปลืองครับแต่ว่าผมต้องการ boost damage ธาตุไฟไปให้สุดก่อน ดังนั้น คนเรามันต้องสุดสักสายหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราค่อยแตกแขนงออกไปหรือใครอยากจะอัพอย่างละยี่สิบ ยี่สิบก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมอัพสามสิบก่อนเลยโดดเพราะว่าธาตุไฟเป็นธาตุที่ใช้บ่อยมากนะครับผมแล้วก็มันได้ใช้แทบจะตลอดนะครับผม ผมก็เลยกดธาตุไฟลงไปแบบเต็ม max และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ Ranger ส่วนใหญ่นะครับใช้ลูกธนูไฟหรือว่าธาตุไฟในการยิง monster ไร้ธาตุนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะนะครับต่อมานะครับเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับสำหรับที่ผมจะไปฟาร์มให้ดูก็จะฟาร์มแบบ group hunting แล้วก็จะไปฟาร์มหมีหัวน้อยให้ดูนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้ดูว่าระหว่างมี VIP กับไม่มี VIP มันต่างกันยังไงไปนะครับผม เห็นไหมครับ VIP ไม่มีนะครับผมอ่า VIP ไม่มีนี่นะครับสองร้อยสี่สิบ stamina นะครับเพิ่งมายิงเลยนะครับเพิ่งมาเริ่มยิงเลยตอนมามีเงินสองร้อยห้าสิบเก้าล้านเจ็ดแสนนะครับผมตีง่ายๆเลยนะครับตัวเลขกลมๆนะครับก็ตามนี้นะครับเราก็ยิงแบบ group hunting เหมือนเดิมครับกรุ๊ปห้านะครับคนสี่แมวหนึ่งนะครับผมง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากแมวไม่ว่าคุณจะใส่แปดร้อยตัวก็นับแค่ตัวเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ถามว่าแมวมันนับไหมเอาเป็นว่าผมไปลองแล้วมันนับนะครับอันนี้คือในความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับแล้วผมก็เล่นอย่างนี้มาตลอดนะครับแล้วผมก็ไปลองยิงเองแล้วมันนับก็คือมันนับแค่หนึ่งส่วนใครที่จะนับหรือไม่นับนั่นเรื่องของคุณนะครับคุณก็ไปยิงไปทำกันเอาเองนะครับแต่ผมลองให้ดูแล้วตามนี้นะครับอันนี้ก็คือช่วงแรกนะครับต่อมานะครับเรามาดูช่วงกลางนะครับผมว่าช่วงกลางเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมไปอ่ะก็ตามนี้นะครับผมดูเหมือนว่าแมวจะหมดไปนะครับในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็กรุ๊ปสี่ก็มีค่าพอๆกันนะครับไม่ต่างกันมากครับผมตอนนี้ก็ได้ขยะมาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนน่ะดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าเรายิงประมาณนี้ได้ประมาณนี้แล้วพอช่วงท้ายเราจะได้ประมาณไหนใช่ไหมครับผมโอเคครับต่อไปเรามาดูช่วงสุดท้ายนะครับผมจริงๆแล้วเอ่อไอตัวที่มันตายเนี่ยนะครับมันตายไปมันตายไปตอนที่มันเรานับจบไปแล้วนะครับแต่ว่าผมมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับผมอันนี้ก็ยิงไปตอนเหลืองแล้วเหมือนกันนะครับผมอ่ายิงไปประมาณเหลืองแล้วครับประมาณสองร้อยแปดสิบเก้า stamina นะครับผม <coughs> แล้วผมก็ออกตัวพาเอาด้วยนะครับแล้วก็เลยมาอัดคลิปให้ดูนะครับผมก็ตามนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองสรุปรายละเอียดดูแล้วกันนะครับผมไปนะครับก็ฟาร์มสองร้อยสี่สิบ stamina นะครับไม่มี VIP นะครับผมเงินเข้าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เอ็ม ถึง สองจุดสาม เอ็ม นะครับในตัวผมที่ผมไปฟาร์มให้ดูนะครับส่วนขยะเนี่ยบล็อกแวปเปอร์จะได้อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับก็ประมาณ สามพันสองร้อย ตีง่ายๆเลยนะครับ สา พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนะครับ ก็ หนึ่ง เอ็ม นะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับในการฟาร์มหมีหัวน็อตได้มา สามจุดสอง ล้านนะครับ อันนี้คือไม่มี วี ไอ พี นะครับ เอาจริงๆนะครับ มันก็ไม่ต่างกันมาก นะครับ มันก็ไม่ต่างกันมาก แต่ว่ามันก็ <laughs> ถามว่ามากไหม ถ้า เราเทียบเป็นอัตรา หนึ่งถึงสามสิบ วันอ่ะ มันก็มากนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูทางขวาบนนะครับ ว่าเฮ้ย มันต่างกันขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่าหมีหัวน็อตที่เราไปยิงมาเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่เราจะลุ้นนะครับ ลุ้นได้การ์ดใบละ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม ด้วย นะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นรูปให้ดูนะครับ ทางขวาป๊าบขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนั้นนะครับ ลองไปย้อนดูได้นะครับ ในคลิปนั้นเนี่ยผมก็ลองเหมือนกันนะครับ เช่นกันเลยนะครับ ฟาร์ม group hunting เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเงินสดเข้าตัวเนี่ยมันจะเข้าอยู่ที่ สองจุดหก เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไอ้ตรงตัว ไอ ไว้ทางขวาบนด้วยแล้วกัน ลองกดเข้าไปดูแล้วกันนะครับผม ขยะเนี่ยมันจะได้ประมาณ สามพันแปดร้อย ครับผมนะ คือขยะมันจะได้ประมาณ สามพันแปดร้อย แล้วก็เงินเนี่ยรวมมาแล้วเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ สามจุดแปด เอ็ม แต่ว่าณตอนนี้ที่เราไม่มี วี ไอ พี เนี่ยนะครับ เราก็ได้อยู่แค่ประมาณ สามจุดสอง เอ็ม นะครับ ตอนนั้นนะครับ ในคลิปนั้นที่ผมทำไปเนี่ยการ์ดมันเหลืออยู่ แปดแสน แต่ตอนนี้การ์ดมันขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแล้วนะครับผม ยังไงก็มันก็คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันคือความต่างนะครับ มันไม่สามารถเอามาเทียบกันได้ว่า คือ วี ไอ พี ถามว่าหนึ่งใบมันใบเท่าไหร่อ่ะ ห้าล้าน หกล้าน เจ็ดล้าน จนถึงสิบล้าน คุณก็เลือกเอาอยู่ที่ว่าคุณจะได้วันละ เอ่อ คุณจะดึงมาได้ตอนเท่าไหร่ นะครับผม แต่ถ้าถามว่ามี วี ไอ พี กับไม่มี วี ไอ พี อันไหนคุ้มกว่ากันอ่ะ ผมพูดจริงๆครับ ยังไง วี ไอ พี มันก็คุ้มกว่า วี ไอ พี ใบหนึ่งอ่ะมันจะสักกี่ล้านครับ เอาไปเลยนะครับ คุณฟาร์มสักประมาณ สองสาม วันคุณก็ได้คืนแล้วครับ วี ไอ พี ใบเดียวเนี่ย ถูกป่ะนะครับ ไหนจะเกิดว่า สาม วันนี้เกิดคุณได้การ์ดอีกอ่ะ คุณ drop เปี้ยงป้างมาทีเดียวเนี่ย สี่ใบเท่าไหร่แล้วอ่ะ เออ แม่งก็เลยแล้วไอ้เหี้ย เอาจริงๆฟาร์มวัน สองวัน สามวันอ่ะ ไม่เกิน สี่ วันยังไงคุณก็ได้คืนครับ สำหรับค่า วี ไอ พี ที่คุณซื้อไปนะ เออ ผมว่ามัน คำถามเนี้ย นะครับ ผมตอบให้เลยนะครับ ว่ามี วี ไอ พี กับไม่มีอันไหนดีกว่ากัน แล้วมันจะคุ้มค่าไหมนะครับ ตอบเลยอันดับแรกนะครับ มี วี ไอ พี ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหรือเงินก็ได้มากกว่านะครับผม แล้วก็อันที่สองนะครับ ก็คืออัตราในการ drop นะครับ มัน drop ดีกว่ากันครับผม มันมีหลายอย่างที่ดีกว่ากันนะครับ ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยไอ้ stamina ลูกศิษย์เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ วี ไอ พี แล้วก็จริงนะครับ ถามว่าไม่มี วี ไอ พี เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ มันก็เล่นได้นะครับ แต่ว่ายังไงช่วงหลังๆมาเนี่ย คุณก็มีเงินซื้ออยู่แล้วครับ วี ไอ พี แค่ใบเดียวนะครับ จะใบละหกล้าน เจ็ดล้าน หรือแปดล้านก็แล้วแต่คุณซื้อได้อยู่แล้วครับผม เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเงินมันหาง่ายครับ มัน มัน คือพอคุณยิงแรงๆแล้วอ่ะคุณปิดมอนได้ในหนึ่งฮิตอ่ะนะครับเงินคุณมันก็จะไหลมาเทมานะครับผมดังนั้นเนี่ย VIP ใบเดียวผมผมเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยมันไม่ยากนะครับผมแล้วเกมนี้มันไม่ต้องเติมก็เล่นได้นะครับเนี่ยดูตัวผมไม่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องเติมคุณก็เล่นได้นะครับเพียงแค่ว่าเปอร์เซ็นต์กาชาของคุณอาจจะสู้เขาไม่ได้คนอื่นเขาอาจจะมีสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับตัวผมเนี่ยนะครับเล่นฟรีมาเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มั้งครับผมนะส่วนกาชาที่ผมเปิดได้ต่างๆนานานะครับไอ้พวกหน้ากากน้ำคงน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับไปย้อนดูใน live stream ได้นะครับส่วนใหญ่ผมจะไปเปิดฟรีใน live stream นะครับพอเปิดได้มาก็ตามนั้นครับก็ได้ใช้ได้ใส่นะครับมันก็ไม่มีอะไรยากมากมาย ตามนี้เลยนะครับผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่ไม่มี VIP ไม่มี VIP ว่ะพี่เฮ้ยมันจะฟาร์มได้ไหมมันจะสู้คนอื่นก็ได้หรือเปล่านะครับเนี่ยก็นี่เลยครับแหกตาดูตามนี้เลยนะครับผมขึ้นให้ดูแล้วนะครับคลิปทางขวาบนนะครับนั่นน่ะคือคลิปอันเก่าที่ผมทำไว้นะครับ group hunting เช่นกันนะครับแล้วก็มี VIP เลเวลก็เท่ากันนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเหมือนกันนะครับแล้วก็อันข้างซ้ายเนี่ยที่ผมขึ้นตัวเลขเนี่ยคือปัจจุบันที่ผมไปฟาร์มมาในคลิปนี้ว่าได้อะไรเท่าไหร่ยังไงบ้างขึ้นเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับมันได้น้อยกว่าจริงๆนะครับยังไงก็ซื้อมาเถอะครับแค่ VIP ใบเดียวนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye จุบจุบ